สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี สุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาวัดพระใหญ่เนาะพี่น้อง อยู่แถวฉลองนะจ๊ะเนาะเบิ่ง มาถ่ายวิวทิวทัศน์ให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะนั่งชมวิว
Kommer på de där gröna bådarna.
นั่งเบิ่งอันตะเวนตกดินแม่พี่น้องละเบิ่งจ้า สวยงามบักคักเลย คนก็มานั่งดื่มสั่งดื่มแล้วก็เบิ่ง
Ja, jag tror den var ju
โทษนะค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้าที่เขามากดติดตามให้เนาะจ้าเนาะที่เขามาให้กำลังใจกัน เอ่อ เอฟ ซี ฟังไทยฟังลาวเป็นจังไดเนาะฟังลาวเป็นจังไดจ้า ว่างๆก็มาเที่ยวประเทศไทยเด้อพี่น้อง เอ่อภูเก็ตเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ ที่น่ามานะจ้าเนาะที่น่ามาเที่ยว บ่ว่าสิเป็น น้ำสีฟ้า สีสวยงามนะจ้าเนาะชายหาด สวยอยู่ชายหาดนี่ หาดทรายก็สีสวย ขาวงามละมุน ย่างก็สบายพี่น้อง อืม เบิ่ง
Ja, det blir därifrån.
เบิ่งไปนำกันจ้าสวยงาม ผู้ใดอยากนั่งข้างล่างก็นั่งเด้อพี่น้อง มีเบิดเลยจ้านี่ อันนี้สิเป็นสวนยางพารานะจ๊ะสิเป็นที่ดินของพระเจ้าเองเนาะ เบิ่งให้คนมานั่งดื่มนั่งกิน
Ja, det kan vara precis.
อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องทิมมีชาแนลเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง
Ja.